เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ กันนะครับ องุ่นถั่วเหลือง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เขาบอกว่าแช่เย็นไม่เป็นไข เราจะจัดการให้ ดูนะครับ ช่องฟิตไปเลย นี่มรกต อันนี้ เนื้อปาล์ม อันนี้น้ำมันปาล์มครับ แช่พร้อมกันไปเลย เดี๋ยวตอนเย็นมาเราจะมาดูผลกันครับ ยัดไม่ได้ ยัดกัน <laughs> นี่นะครับ ช่องฟิตไปเลย เดี๋ยวอีกสามชั่วโมงมาเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะมาเปิดดู ว่าองุ่นแช่เย็นไม่เป็นไขจริงหรือเปล่า